สุขสันต์วันแม่เนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เป็นวันแม่ แห่งชาติประจำ เดือนสิงหาคมมาแล้วเนาะสิบสองสิงหาคมก็เป็น วันแม่ เพราะว่าสิเป็นแม่ ที่สองแม่ที่สามแม่ที่สี่ เป็น แม่มือใหม่หรือแม่มือเก่าก็ เป็นแม่คือกันเนาะ ทุกคนก็ต้องมี การรับผิดชอบ การเป็นแม่เนี่ยก็บ่ได้แม่นว่าสิเป็น เออมีลูกแล้วก็เป็นแม่เด้ เป็นแม่เนี่ยก็มีลูกก็ต้อง เอ่อ อุ้มท้องลูกมาจนแปดเก้าเดือนเนาะ ก็รับผิดชอบ ชีวิตของอีกคนหนึ่งในร่างกายตัวเจ้าของเนาะ ก็เป็น ความภูมิใจ ของแม่ที่ได้มีลูกเกิดขึ้นมาเนาะ แต่ลูกบางคนก็ อ้าไม่อยากเว้าหลายเนาะเป็นเรื่องวันนี้วันแม่ก็ขอให้ แม่ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือแม่ แม่พิมพ์ของชาติเนาะ ซึ่งเป็นครูนี่มีความอดทนเด้อพี่น้องเอ้ย ครูนี่ ตั้งแต่เนอร์เชอรี่อนุบาล ประถมมัธยม ต้องอดทนกับเด็กน้อยเป็นอย่างยิ่งเนาะ ก็เป็น แรงใจให้เนาะ ก็ จังใดก็ <laughs> อย่าจะให้จะด่ากันหลายอย่าใส่อารมณ์ส่วนตัวมาเป็น เรื่องส่วนรวมเนาะคุณครูทั้งหลายเนาะ ก็ขอให้ ปฏิบัติตามหน้าที่เนาะ ขอให้ อยู่ดีมีสุขเนาะสำหรับครูบาอาจารย์เป็นแม่แบบของชาติ ก็ น่าจะมีครูหลายคนอยู่หรอกเนาะเป็นหมู่กันอยู่ในนี้ก็ได้ ขอให้ ทุกท่านทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอบคุณ ครับ